สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้ไร่เทวดาดูแล้วก็ เริ่มนะครับ ติดลูก นะ ตอนนี้ก็ ใหญ่กว่า หัวนิ้วโป้งมือแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ มีประมาณ 3-4 ลูกแล้วก็ยังเป็นดอกอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ยังเป็นดอกนะครับ ยังไม่หมดดอก นะครับ ข้างในก็ยังเป็นดอกอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องใช้คนงานนะครับ มาถาก โคนนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดยา ฆ่าหญ้าไอร้อนจากยาฆ่าหญ้าเนี่ย จะทำให้ดอกหล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นดอกเราก็จะ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ จนกว่า ลูกจะได้ประมาณหัวนิ้วโป้งมือไปแล้ว อย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ เราก็ถึงจะฉีดได้ แต่ว่า ครั้งนี้ยังเป็นไม่หมดนะครับ ต้องรอให้เป็นให้หมด แล้วเราถึงจะฉีดยาได้นะครับ ช่วงนี้เราก็ยังไม่ฉีดยา ถ้าแปลงไหนไม่รกก็ปล่อยนะครับ ส่วนแปลงไหนรกก็ให้คนมาถากโคน นะครับ แล้วก็ ร่องกลางนี่เราก็ รถไถหรือจะเอารถตัดหญ้ามา ก็ได้นะครับ ส่วนโคนนี่รถมันเข้าไม่ได้เราก็ใช้คนทำ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่า เรายังมี รุ่นนี้อยู่นะครับ เนี่ยที่เป็นดอกเล็กๆนะครับ ถ้าฉีดยาก็ชุดนี้จะหล่นหมดนะครับ เราก็ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เราใช้คนถากเอา นะครับ นี่ครับ ก็พอเราถากไปขี้งวงก็จะกระจุยกระจายไปนะครับ มันก็จะ ได้กินรอบต้นเองนะครับ เพราะว่าทีแรกเราใส่เป็นพวดแล้วก็หวานๆ บางทีมันก็ยังเป็นกอเป็นอะไรอยู่นะครับ พอเราถากออกมันก็ ย้ายไปอยู่ทางนู้นบ้างทางนี้บ้างนะครับเพราะได้กินรอบต้นนะครับ ก็คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยครับ สวัสดีครับ